สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ หก มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ จากที่มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าตกลงแล้วเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเท่าไหร่กันแน่นะคะ ซึ่งสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุปกติแล้วเงินก็จะเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของแต่ละเดือนนะคะ และเดือนนี้ สิบ มิถุนายนก็คาดว่าน่าจะยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม ก็คือกลุ่มคนที่อายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปี ก็จะได้รับ หกร้อย บาท ถ้าเกิดเป็นอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ก็จะได้รับอยู่ เจ็ดร้อย ถ้า แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับ แปดร้อย และถ้า เก้าสิบ ปีขึ้นไปตรงนี้จะได้รับอยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะแต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยครม.มีการเคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการเพิ่มวงเงินให้กับผู้สูงอายุตรงนี้แน่นอน ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง สองร้อยห้าสิบ บาท นั่นก็คือกลุ่มคนที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้เพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี กลุ่มนี้จะได้รับ สองร้อย บาท และถ้า เก้าสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มนี้จะได้รับเพิ่มเดือนละสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งจริงๆจะต้องได้รับมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงที่ครม.อนุมัติออกมาก็เป็นช่วงปลายๆเดือนเมษายนแล้วก็คือไม่ทันเดือนเมษายนแน่นอน ก็คาดกันว่าน่าจะมีการโอนเพิ่มเติมเข้าให้ในเดือนพฤษภาคม แต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมก็ยังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ พอมาถึงเดือนมิถุนายนก็เลยมีคุณป้าคุณน้าคุณอาหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเดือนนี้จะได้ไหมนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ใกล้จะวันที่ สิบ แล้ว ซึ่งยังไม่มีข่าวสารจากทางกรมบัญชีกลางออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คาดว่ายังคงได้รับอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมไปก่อน แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเงินที่เราควรจะต้องได้ตั้งแต่เมษาพฤษภาและมิถุนาถ้าเกิดว่ายังเข้าในอัตราเดิมนะคะ สามเดือนนี้แล้วถ้าเกิดว่าเงินเขาออกมาทันเดือนกรกฎาคมก็จะมีการตกเบิกให้นะคะ ก็คือย้อนหลังมาเลยก็จะได้รับรวดเดียวทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องรอดูก่อนนะคะว่าทางกรมบัญชีกลางเขาจะแจ้งออกมาว่าจะได้รับเมื่อไหร่ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอา เงินตรงนี้ที่ได้รับเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้รับแน่นอนทุกคนนะคะ ก็คือจะได้รับเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็กำลังติดตามให้อย่างใกล้ชิดนะคะว่าจะได้รับกันเดือนไหน แต่ว่าเดือนมิถุนายนนี้ก็คาดว่ายังคงจะต้องรับในอัตราเดิมไปก่อนนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้ได้รับเงินเพิ่มแน่นอนก็คือเดี๋ยววันที่ สิบห้า มิถุนายนจะมีเงินโอนเข้าให้ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาท ใครที่เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนาได้รับไป สองร้อย จะมีเงินโอนเข้าให้ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ หนึ่ง มิถุนาได้รับ สามร้อย ตรงนี้จะมีเงินโอนเข้าให้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โดยเงินตรงนี้เนี่ยกดเป็นเงินสดออกมาใช้ก็ได้ หรือว่าใครอยากจะไปรูดซื้อสินค้าก็ได้ ใครยังไม่สะดวกไปกดเงินในช่วงนี้สะสมไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยในช่วงนี้ อย่างน้อยๆก็เอามาซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านได้เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็คือทางรัฐบาลก็จะมีการเพิ่มเติมให้นั่นเองสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่จะต้องเป็นผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบกลุ่มอื่นๆตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าอย่างม สี่สิบ เนี่ยจริงๆจะต้องมีการลดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ลดสักทีแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมนะคะ ก็เริ่มมีการลดอัตราเงินสมทบแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตอนนี้ก็คือเวลาเราไปจ่ายก็จ่ายในอัตราลดแล้ว นั่นก็คือแผนที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทจะจ่ายเพียงแค่ สี่สิบสอง บาท แผนที่สอง หนึ่งร้อย บาทจะจ่ายเพียงแค่ หกสิบ บาท และแผนที่สาม สามร้อย บาทจะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ใครที่จ่ายล่วงหน้าไว้แล้ว หรือใครที่จ่ายในอัตราเต็มไปตั้งแต่กุมภามีนาเมษาแล้วก็ต้นพฤษภา ถ้าเกิดว่าใครที่จ่ายเต็มไว้ตอนนี้สามารถขอคืนส่วนต่างได้นะคะ โดยการที่เราไปทำเรื่องครั้งเดียวเขาจะโอนเงินในส่วนที่เราจ่ายเกินไว้เข้าให้เราทีเดียวเลยนะคะ จะไปทำเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านก็ได้ หรือใครไม่สะดวกดาวน์โหลดแบบฟอร์มออกมา แล้วก็กรอกข้อมูลพร้อมกับแนบสมุดบัญชีที่เป็นออมทรัพย์เป็นชื่อของเรานะคะ ส่งกลับไปเดี๋ยวทางประกันสังคมก็จะโอนเงินส่วนต่างตรงนี้กลับมาให้เรานั่นเองนะคะแต่สำหรับกลุ่มประกันสังคมที่ยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้คือม สามสิบเก้า หลายๆคนแจ้งเข้ามาว่าไม่เห็นมีการลดอัตราเงินสมทบให้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า จะมีการลดอัตราเงินสมทบให้นั่นก็คือจาก สี่ร้อยสามสิบสอง บาทจะเหลือเพียงแค่ เก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสำหรับกลุ่มม สามสิบเก้า ที่มีปัญหาตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่หักบัญชีนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็จะหักดีเลย์ไปเดือนนึงเนาะ อย่างของเดือนพฤษภานะคะ ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยว่ายังหักในอัตราเต็มอยู่เลย ไม่เห็นลดเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าใครที่หักผ่านบัญชีนะคะ เขาก็จะหักดีเลย์ไปเดือนนึง อย่างเช่นตัดของเดือนพฤษภาก็จะเป็นของเดือน เมษายนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องรอดูเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้รับในอัตราลดแล้วนั่นก็คือ เก้าสิบเอ็ด บาท เพราะว่าสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า จะลดให้ทั้งหมด สาม เดือนนะคะ จาก สี่ร้อยสามสิบสอง เหลือเพียงแค่ เก้าสิบเอ็ด บาท เช่นเดียวกันกับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ตรงนี้ก็ลด สาม เดือนเช่นเดียวกัน จากจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับกลุ่มพี่น้องผู้ประกันตนนั่นเองนะคะ และสำหรับอีกเรื่องนึงที่จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้เลยนะคะ มีหลายคนสอบถามเข้ามาก็คือเกี่ยวกับเรื่องสลากดิจิตอล แปดสิบ บาทนะคะ ตรงนี้หลายๆคนบอกว่าซื้อกันแล้ว แต่เวลาขึ้นเงินรางวัลจะขึ้นยังไงนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลระบบจะแจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน หกโมงเย็นของวันที่ออกรางวัลนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกรับรางวัลได้ สอง ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่ง รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตังภายใน สิบสอง ชั่วโมง แต่ตรงนี้จะต้องเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าภาษีอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับช่องทางที่สอง รับเงินด้วยตัวเองได้เลยที่กองสลากตรงนี้จะเสียเฉพาะค่าภาษีอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เราจะต้องกำหนดวันเวลาที่ต้องการเข้ามารับเงินรางวัล เพราะว่าที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งเขาจะต้องจัดเตรียมสลากแบบใบตัวจริง เพื่อส่งคืนให้กับผู้ซื้อ เพื่อเข้าสู่กระบวนการขึ้นเงินรางวัลนั่นเองนะคะ กรณีที่ถูกรางวัลสลากที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ จะต้องแจ้งในระบบว่าเราจะเลือกรับเงินรางวัลผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งภายใน สิบห้า วัน เพราะว่าหากเราไม่แจ้งภายในกำหนดจะต้องมาขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากภายใน สอง ปี โดยสลากที่จำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มหรือว่าดิจิตอลที่ซื้อไว้จะแสดงอยู่ในประวัติข้อมูลการซื้อ หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารจากทางกองสลากที่แจ้งมาหลายๆคนนะคะ ก็ถามว่าถ้าไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยทำยังไง ตอนนี้คือเขาก็รอพัฒนาระบบนะคะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวก็อาจจะเป็นการโอนเข้าบัญชีธนาคารอื่นก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อสลาก แปดสิบ บาทลองเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ